คนสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะสำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะ ประจำนะคะวันที่ สิบเอ็ด นะคะ เดือนสิงหาคม หกห้า นะคะสำหรับคืนนี้นะคะ แอดจัดนะคะสามรัฐมัดรวมนะคะ ติดรูดเบิ้ลนะคะ คืนนี้แอดได้รูดศูนย์นะคะ ทั้งสามรัฐ เจาะเม็ดเดียวศูนย์หกนะคะ หุ้นสามรัฐคืนนี้นะคะ ให้ทุกคนรูดรูดเบิ้ลรูดศูนย์เจาะศูนย์หกนะคะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นสามรัฐของแอดนะคะแอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆ ปังๆ มีตังค์ใช้กันทุกคนเลยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ